สวัสดีครับผมนะครับ หลังจากปลูกมันสำปะหลังเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ บัดนี้ก็สิได้มาทำการฉีดยาคุมหญ้าสำหรับพี่น้องนะครับ ฉีดคุมไว้จักหน่อย เพื่อว่านะครับ เป็นการตัดกำลังหญ้าลงจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ดินมันชื้นเนาะครับ ดินชื้น หญ้าก็สิขึ้นเร็วเนาะครับ เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง ฝนตกผ่านมาได้ 3 มื้อ ตรงนี้ขึ้นแล้วครับ ได้เป็นเซน 2 เซนแล้วครับ ภายใน 3 มื้อ เร็วอีหลีครับพี่น้อง นี่ก็คือกันครับ ก็เลยได้ทำการฉีดคุมหญ้าไว้เนาะครับ บัดนี้มาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าผมเฮ็ดแบบใด ใส่ยาแบบใด พี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยเนาะครับว่า เอ้า ปลูกแล้ว คันว่าปลูกมันแล้วเป็นหยังคือบ่เห็นท่อนพันธุ์มันเนาะครับ ส่วนใหญ่เนาะครับ พี่น้องหลายพื้นที่ที่เพิ่นปลูกมันสำปะหลัง เพิ่นก็จะตัดยาวๆนะครับ ตัดยาวประมาณ 20 เซน หรือหลายกว่านั้นเนาะครับ แล้วก็ปัก การปักเพิ่นก็ปักแบบโพ ซึ่งเป็นการปลูกมันสมัยใหม่เนาะครับ ที่เห็นร้อยละ 80 เปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ ทุกพื้นที่เนาะครับ ปักแบบโพ ก็เวลาปลูกแล้วก็จะเห็นท่อนพันธุ์มันนี่ครับ โผล่ไปตามร่องเนาะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีในการแตกยอดแตกไอ้ดาเร็วเนาะครับ สำหรับปลูกแบบนั้น แต่ว่าสำหรับสูตรของผม พื้นที่ของผมก็คือ ตัดบ่ยาวครับ ตัดประมาณคืบหนึ่ง ตัดประมาณคืบหนึ่ง ประมาณ 10 เซน 12 เซน นี่ประมาณนี้เนาะครับ แล้วก็เอามาเสียบ เสียบมิดเลยเนาะครับ เสียบมิดเลยนี่ บ่เห็นเลยเนาะครับพี่น้อง บ่เห็นท่อนพันธุ์มันเลย เสียบมิดไว้เลยเนาะครับ เสียบมิดไว้เลย บัดนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะครับ ก็คือว่าเวลาฉีดยาคุมหญ้าเนาะครับ ฉีดยาคุมหญ้ามันสิบ่ถืกต้นมันเนาะครับ สิบ่แพ้มันเนาะครับ ซึ่งที่จริงแล้วยาคุมหญ้ามันเนาะครับ มันก็บ่แพ้มันหรอกครับพี่น้อง บ่มีผล บ่มีผลพอปานใดเนาะครับ แต่เนาะครับ มันก็คือว่าล่ะครับ มันเป็นสารเคมี มันยับยั้งหญ้าได้ มันก็ต้องยับยั้งมันได้คือกัน มันก็มีส่วนเนาะครับ แต่ว่าอัตราการงอกก็งอกคือเก่าครับ มันเนาะครับ บัดนี้มาเบิ่งยาเนาะพี่น้อง ยาที่ผมใส่ฉีด ผมใส่ตัวนี้ครับพี่น้อง ชื่อทางการค้าเพิ่นอีหยัง พินสตาร์เนาะครับ แต่ว่าไอ้ตัวยาเพิ่น อะซีโทคอเนาะครับ อะซีโทคอ อัตราการใส่ผมใส่ปองปลานี่ครับ กระป๋องหนึ่งกับอีกครึ่งกระป๋องเนาะครับ ผสมกับน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นเนาะครับ คุณสมบัติของยาตัวนี้ก็คือ คุณสมบัติของเพิ่นก็คือว่าเพิ่นก็สิเป็นยาชนิดคุมเปียกเนาะครับ คุมเปียกมากกว่าเนาะครับ คุมเปียกก็หมายถึงว่าดินบ่ได้แห้ง บ่เป็นผงนะครับ ดินมีความชื้นจั่งซี้เนาะครับ พอมีความชื้นนี่เขาเอิ้นคุมเปียกเนาะครับ ประสิทธิภาพเพิ่นสิเน้นไปทางคุมเปียก ซึ่งคุมแห้งก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพอาจสิบ่ดีปานใดเนาะครับ ถ้าเป็นดินแห้งอีหลีเลยนั่น ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งเนาะครับ เป็นซูมิเนาะครับ ซูมินั่นคุมได้ทั้งดินเปียกดินแห้งเนาะครับ ซูมิโซยา แต่ว่าประสิทธิภาพแล้วก็ราคาเพิ่นก็สิสูงกว่าตัวนี้จักหน่อย คือจั่งตัวนี้ผมก็ซื้อมาแกลลอนหนึ่งก็ประมาณ 700 ก็คุมได้อยู่ หลายไร่อยู่พี่น้อง หลายไร่อยู่ เกือบๆ 10 ไร่พู้นล่ะครับ ก็ประสิทธิภาพก็ถือว่าคุมได้ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์อยู่ครับพี่น้อง 70 เปอร์เซ็นต์อยู่ มีก็มีนิดหน่อยเนาะครับ ยิ่งถ้าดินเปียกๆ เวลาเฮาปลูกแล้วฝนตกลงมาดินเปียก เฮาฉีดตัวนี้เลยนี่ ได้ผลเกือบ 90 เปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง จากที่ผมใส่มาเนาะครับ ขอแนะนำสำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่ค่อยมีเวลากำจัดหญ้าเนาะครับ เวลากำจัดหญ้าบ่เพียงพอ หรือว่าเฮ็ดส่วนหลายจั่งซี้ ก็ให้แนะนำนี่นะ วิธีนี้ลองเบิ่งเนาะครับ ซึ่งการใส่สารเคมีมันก็มีข้อเสียเนาะครับพี่น้อง ต้องบอกเลยว่ามีข้อเสียเนาะครับ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่เป็นตาใส่ดอกพี่น้องเนาะครับ แต่ในกรณีที่จำเป็นหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็หาวิธีป้องกันเอาเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นสวมถุงมือเนาะครับ สุดท้ายนี่ก็สวมถุงมือ รองเท้าบูท ผ้ากันเปื้อนเนาะครับ แล้วก็หน้ากากกันกลิ่นกันสารเคมีเนาะครับ เตรียมพร้อมไว้เลยเนาะครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องศึกษาเอานะครับ วิธีการใส่สารเคมี หรือท่านใดบ่ใส่เลยได้เลยก็แฮ่งดีครับพี่น้อง มาใส่ทำรุ่นแล้วก็จ้างคนก็ แต่ว่าต้นทุนอาจสิสูงจักหน่อยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง หลังจากปลูกมันสำปะหลังแล้ว ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ